ขอกุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน สำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ พบสันติสุข คือพระนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้เถิด หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดา